สมดุลของปฏิกิริยาเคมีหนึ่งเป็นดังสมการนะครับ A บวก B นะสองตัวได้กลายเป็น สอง ซี นะครับเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนเมื่อรบกวนสมดุลแล้วได้สารนะดังสมการจากนั้นทำการกำจัดสารชนิดหนึ่งออกพบว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นดังกราฟจะให้ข้อมูลมาในรูปของตารางบ้างละกราฟบ้างละการทดลองบ้างละเรามีหน้าที่อ่านแล้วก็แปลความหมายในอดีตนะครับเวลาคำนวณสมดุลเขาจะบอกแล้วมีสาร A เท่านี้โมลสาร B เท่านี้โมลสาร C เท่านี้โมลเราก็แทนค่าตามที่นะสมการมีก็จบนะตรงไปตรงมารอบนี้ไม่บอกว่าใครคือ A คือ B คือ C ดังนั้นเราจะต้องนะมีความรู้ความเข้าใจจริงๆในการวิเคราะห์ว่านะใครคือ A ใครคือ B ใครคือ C นะ A มีส่วนเดียวนะครับ B สองส่วนแล้วก็นะ C สองส่วนโดยดูแล้วก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าใครนะเป็น A เป็น B เป็น C ลูกนะครับแต่ที่เห็นชัดๆหนึ่งอันก็คือ เมื่อมีการกวนสมดุลนะครับนะสารชนิดหนึ่งนะครับถูกทำให้ลดลงอย่างรวดเร็วแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับนะนะในที่สุดโดยที่ ทันทีที่เจ้าตัวเส้นบนเพิ่มขึ้นปรากฏว่านะเส้นล่างสุดเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันแปลว่าสองตัวนี้ไปในนะทิศทางเดียวกันลูกนะไปในทิศทางเดียวกัน แปลว่าคุณบิ๊กว่าน่าจะเป็น A กับ B แน่ๆเลยดังนั้นมันเลยไปในทิศทางเดียวกันถ้าขึ้นขึ้นเหมือนกันโดยที่นะเส้นบนขึ้นสัดส่วนมากกว่าเส้นล่างแปลว่าเส้นบนเป็นนะ B boy เพิ่มสองเท่าลูกในขณะที่เส้นล่างเป็น A N จากนั้นนะครับนะสุดท้ายนะเส้นที่เหลือน่าจะเป็น C cat ซึ่งสัดส่วนต้องประมาณสองเท่านะเช่นเดียวกับนะ B boy แปลว่าทำการรบกวนสมดุลโดยการกำจัดสาร B ออกจากสมการ B หายไปต้องทำการเพิ่ม B ขึ้นมาวิธีเพิ่ม B คือ C ต้องสลายตัวกลายไปเป็น A และ B จึงได้ A และ B เพิ่มขึ้นในสัดส่วนหนึ่งต่อสองและ C ต้องสลายตัวเพื่อให้ได้ A และ B ในสัดส่วนสองอันนี้เป็น step ที่หนึ่งที่ต้องเช็คความรู้ถ้าใครไม่มีความรู้ตรงนี้จะตอบไม่ได้แต่ถามว่าความรู้ตรงนี้ยากเลยไหมคำตอบคือไม่ได้ยากนะนะตรงตามเนื้อหาตรงตามหลักสูตรทุกประการหรือเพียงแต่ไม่อยู่ในรูปแบบ pattern ข้อสอบสมดุลแบบเดิมๆที่ให้ข้อมูลตัวเลขมาแล้วเราแทนค่าหาสมการค่า K ลูก จากนั้นลูกหากรบกวนสมดุลโดยการลดอุณหภูมิอ่ะเป็นอีกหนึ่ง step ลูก step ถัดไป รอบนี้ไม่ได้กวนสมดุลโดยการลด B boy เหมือนภาพเมื่อกี้นะครับเปลี่ยนเป็นลดอุณหภูมิแปลว่าใช้ความรู้จุดที่สองหนูจะต้องมีความรู้ว่าถ้าเราลดอุณหภูมิจะเกิดอะไรขึ้นกับปฏิกิริยานี้ลูกด้วยเหตุผลว่าปฏิกิริยานี้เดินหน้าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนดังนั้นการลดอุณหภูมิจะนะทำให้สมดุลเลื่อนย้อนกลับไปทางซ้ายแปลว่าหนูจะต้องได้ A และ B เพิ่มขึ้นแปลว่าเส้นบนเส้นล่างต้องเพิ่มขึ้นอีกแล้วและเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเป็นหนึ่งต่อสองเช่นเดิมลูกนะครับไปเช็คกันว่านะใครบ้างที่เป็นแบบนั้นลูก เส้นบนเส้นล่างเพิ่มนะครับในสัดส่วนหนึ่งต่อสองใช้ได้นะ เส้นบนเส้นล่างลดใช้ไม่ได้นะครับนะเส้นบนเพิ่มแต่เส้นล่างลดใช้ไม่ได้นะครับเส้น ล่างเพิ่มแต่เส้นบนลดใช้ไม่ได้และสุดท้ายนะเส้นบนลดเส้นล่างเพิ่มใช้ไม่ได้เช่นกันดังนั้นข้อนี้ตอบได้ข้อเดียวคือข้อข้อที่หนึ่งลูกนะตัวเลือกที่หนึ่งด้วยเหตุผลว่าถ้าหนูทำการลดรบกวนสมดุลโดยการลดอุณหภูมิลงนะครับนะปฏิกิริยาจะนะดำเนินไปทางซ้ายลูกทำให้ได้นะ A และ B เพิ่มขึ้นโดย A และ B จะต้องเพิ่มในสัดส่วนหนึ่งต่อสองลูกนะการที่ได้ A และ B เพิ่มแปลว่า C cat ต้อง สลายตัวจ้า C cat ต้องลดลงลูกนะครับในสัดส่วนสองลูกในสัดส่วนสอง